สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้อยู่กับตัวโปรเจกต์ครับ MysteryBird ผมไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นเกมสักเท่าไหร่เนาะตัวนี้ครับที่ผมได้ทำการโพสต์ไว้หน้าเพจแล้วฮะ และพอมาดูเนี่ยเอ้ยข้อมูลน่าสนใจนะ แต่ไม่น่าสนใจในแง่ดีนะครับ ผมแนะนำเลยให้คุณดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงตัวโปรเจกต์นี้ล่ะ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะฮะเป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวโปรเจกต์เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ เข้ามาหน้าเว็บไซต์ครับ MysteryBird เนี่ยเขาโปรโมทไว้เลยนะว่า stable and profitable ครับ ตัวโปรเจกต์มี tokenomics ในการที่จะเอาเข้าเป็นเหรียญ USDT และจ่ายผลตอบแทนให้กับคุณเป็นเหรียญ USDT ครับ แต่ข้อมูลของตัวโปรเจกต์ครับ เราไม่ได้เห็นอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะ อย่างที่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ สิ่งที่ Developer เขาส่งมาให้ผมครับ คือหน้ากระดาษแค่ 1 หน้าเท่านั้นครับ และถ้าใครมาในหน้าเว็บไซต์ของเขาก็ไม่ต่างกันครับ กดที่ Notice ตรงนี้นะ เขาบอกเอาไว้ว่าคุณเข้าไปซื้อกล่องกาชาปองเขานะครับ เริ่มต้นเนี่ยลงทุนด้วย 20 USDT ครับ 20 ดอลลาร์นะฮะ หลังจากนั้นก็สามารถได้รับผลตอบแทนมาในระดับต่างๆครับ โดยกล่องกาชาปองเขาครับจะแบ่งออกเป็น 4 แบบนะครับ ตั้งแต่ราคา 20 100 450 และ 1,000 USDT ครับ ถ้าคุณเกลือที่สุดนะ กล่องแบบ 20 คุณเปิดได้แบบระดับต่ำสุดครับ คุณสามารถได้รับรางวัลหรือผลตอบแทนใน 1 วันคือ 0.4 US ดอลลาร์ครับ 1 เดือนคุณได้ 12 แสดงว่าประมาณสัก 1 เดือนกว่าๆ 1 เดือน 20 วัน คุณถึงจะเริ่มคืนทุนสำหรับ 20 ดอลครับ แต่ถ้าใครหาญกล้าไปซื้อกล่องแบบแพงขึ้นครับ 100 450 1,000 อันนี้แล้วแต่คุณนะ ผลตอบแทนก็จะได้รับเพิ่มเติมมามากขึ้นครับ ถ้าเขาไม่บินไปเสียก่อนนะ ขั้นตอนต่อมาครับ ก่อนที่คุณจะเข้าไปซื้อเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องใช้ตัวกระเป๋าของ MetaMask นะครับ ก็ใครที่จะหานะก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ว่ากระเป๋า MetaMask ใช้งานอย่างไรบ้างครับ สมัครเข้ามาใช้เหรียญ USDT เข้ามาซื้อครับ เดี๋ยวผมจะซื้อให้คุณดูแล้วกันนะรับกล่องแบบต่ำสุดครับ แบบ 20 USDT นะครับเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนกลับมาทั้งหมด 3 ตัวครับ ตัว NFT ของเขาเนาะต่ำสุดถ้าเกลือสุดก็ 10 USD นะ ก็จะได้รับผลตอบแทน 0.4 ครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวดีหน่อยนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนมาสูงมากขึ้นครับ งั้นเราไปเปิดกันเลยนะ 2 กล่องนะฮะ เมื่อเปิดมาแล้วครับ โอ้ ผมค่อนข้างโชคดีนะ ได้ตัวละคร 20 USD กับ 30 USD นะครับ แสดงว่าระยะเวลาในการคืนทุนของผมเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะ ดีกว่าได้ตัวแบบกระจอกที่สุดนะฮะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือสักเท่าไหร่เนาะ และถ้าเกิดว่าใครที่เขามาซื้อแล้วทำยังไงบ้างครับเนาะก็มาดูที่หน้าจอของเว็บไซต์ตรงนี้ครับ เมื่อคุณเปิดกล่องมาเรียบร้อยครับ ตัวละครของคุณเนี่ยต้องรอสักพักนะ และ refresh มันจะอยู่ในหน้าจอของ Asset ครับ หลังจากนั้นทำอะไรครับ เรารอคอยนะ ถ้าเขาไม่บินหนีไปนะครับ ก็มากด Harvest ตรงนี้ เพื่อเก็บผลตอบแทนได้เลย แต่ต้องเสียค่าแก๊สด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งในตัวโปรเจกต์นี้ครับก็คือระบบ Referral ในการที่เชิญเพื่อนครับ เลื่อนลงมาในแถบ Invite ทางด้านล่างครับ คุณสามารถ Copy Link ตรงนี้ครับนำไปเชิญเพื่อนของคุณ และถ้าเพื่อนของคุณเข้ามาซื้อกล่องครับแบบ 20 US ดอลลาร์ครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาก็คือ 2 US ครับ ประมาณ 10%เนาะโมเดลแบบนี้ครับ แน่นอนครับ ฟันธงเลยโซ่แน่ๆฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่เข้ามาต่อครับ ตัวโปรเจกต์ตัวนี้ก็อาจจะเงียบอาจจะตายหายไปได้ครับ ตัวนี้จะส่งผลให้กับคนที่เข้าก่อนได้รับผลประโยชน์เต็มๆครับ ใครที่เข้าทีหลังเนี่ยก็มีความเสี่ยงมากขึ้นไปอีกครับ แต่ทางตัวทีมผู้พัฒนาครับเขาได้บอกเอาไว้ว่าทาง partner ของเขานะทางด้านล่างนี้ครับ partner คือ Binance ครับ Polygon PancakeSwap CoinMarketCap ทั้งหมดทั้งมวลครับ ผมมองว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ partner นะ มันก็คือ chain นั่นเองหรือเว็บไซต์ในการ list เหรียญครับและอีกส่วนหนึ่งครับคือ Opensea ครับที่เขาบอกเอาไว้ว่า คุณสามารถนำตัวละครของคุณเนี่ยที่เปิดได้ครับ มาขายใน Opensea ได้ด้วย chain ของ Polygon ครับที่เขาเป็น partner กันเนี่ยแหละเนาะก็ต้องรอดูครับว่ามันจะขายได้จริงหรือเปล่าครับโซเชียลมีเดียครับ ทางกลุ่ม Telegram ของเขานะ MysteryBird Official Group ครับ มีคนติดตามอยู่ 22,000 คนครับ ทางกลุ่ม Twitter ครับ มี 6,176 ผู้ติดตามครับ และทาง Audit ครับที่เขาบอกผมนะ ก็คือว่า KYC ผ่านทาง CertiK ครับ นี่เขาส่งแบบนี้มาเลยนะ Security Assessment ครับ MysteryBird วันที่ 23 เดือนเมษพฤษภาคมครับ จากทาง CertiK แต่ผมลองไปหาในเว็บไซต์ของ CertiK นะ เมื่อเราไป search MysteryBird ไม่เจอครับ ไม่เจอนะ เพราะฉะนั้นครับ take your own risk นะครับ รับความเสี่ยงเอาเองสำหรับใครที่จะลงตัวโปรเจกต์นี้นะ เพราะว่าตัวโทเค็นผมไม่เห็นครับ เขาไม่ทำโทเค็นของตัวเองมาเนาะ หลักการในการทำเกมของเกมอื่นๆนะครับ ก็คือการผลิตโทเค็นของตัวเองขึ้นมา มี use case ในการใช้งานเหรียญครับ แล้วก็จ่ายกลับไปเป็นผลตอบแทนในการเล่นเกมครับ แต่เกมนี้เข้ามาด้วย US ดอลลาร์ซื้อตัวละคร US ดอลลาร์แจกจ่ายกลับไปเป็น US ดอลลาร์ดึงคนเข้ามาด้วยระบบ Invite ฮะ เพราะฉะนั้นคุณพิจารณาดูดีๆนะว่าจะเข้ามาเล่นหรือเปล่านะครับ ผมเตือนคุณไว้ก่อนแล้วกันนะ รับความเสี่ยงด้วยตัวคุณเองนะครับ คิดเห็นอย่างไรบ้างพิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกมดีๆกว่านี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ